และที่ท่านเห็นเมื่อครู่นี้ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ครูผู้สอน แต่เป็นนักออกแบบประสบการณ์การเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนห้องเรียนให้เต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสามได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูนักออกแบบกระบวนการเรียนรู้สร้างนิเวศการเรียนรู้ในชั้นเรียนภาษาไทย สู่ห้องเรียนแห่งความสุขที่นี่ ครูได้ลงมือคิด ลงมือทำและร่วมกันสร้างแนวทาง เพื่อให้ทุกบทเรียนในวิชาภาษาไทยเป็นมากกว่าการท่องจำจากวันนี้ ห้องเรียนจะเปลี่ยนเป็นพื้นที่แห่งความสุข เพราะครูพร้อมจะส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคน เริ่มต้นวันแรกของการอบรมเชิงปฏิบัติการ กิจกรรมแรก สร้างฐานใจเติมพลังบวก เชื่อมความสัมพันธ์ครูทุกคน ต่อด้วยแก่นแท้การเรียนรู้ ค้นหาว่าการเรียนที่แท้จริง คือการปลูกให้ผู้เรียนอยากรู้และลงมือทำด้วยใจ ปิดท้ายด้วยกิจกรรมไขความลับ เปิดมุมมองใหม่ สร้างแนวคิดสู่การจัดการเรียนการสอนที่มีความสุข เพราะเมื่อครูมีความสุข ห้องเรียนก็จะเต็มไปด้วยรอยยิ้มของเด็กๆค่ะ เพราะเมื่อครูมีความสุข ห้องเรียนก็จะเต็มไปด้วยรอยยิ้มของเด็กๆค่ะ ในวันที่สองของการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูนักออกแบบกระบวนการเรียนรู้ สร้างนิเวศการเรียนรู้ในชั้นเรียนภาษาไทย สู่ห้องเรียนแห่งความสุข โดยงานพัฒนาการศึกษาโรงเรียนในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับท่านอังคารอยู่ลือนะคะ ท่านศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำหรับวันนี้เราได้ถ่ายทอดกิจกรรมอะไรให้กับคุณครูบ้างคะ
ครับก็หลักๆวันนี้นะครับจะมีประมาณ สองถึงสาม กิจกรรมด้วยกันนะครับ เอ่อเป็นเป็นกิจกรรมที่เราสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องหลักการเรียนรู้หกประการมาวันนี้เราก็พูดถึงเรื่องของ active learning ให้คุณครูเข้าใจว่าหัวใจสำคัญของ active learning คืออะไรนะครับกรอบแนวคิด อาร์ เอ ซี ครับคือเราจะใช้กรอบแนวคิด อาร์ เอ ซี นะในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนให้สอดรับกับหลักการ active learning ได้ยังไงซึ่ง อาร์ เอ ซี มันก็จะมี receive act แล้วก็ connect นะครับเป็นรูปแบบกิจกรรมนะฮะถ้าคุณครูสามารถออกแบบกิจกรรมให้สัดส่วนไปทางตัว act กับตัว connect ได้เยอะขึ้นก็จะทำให้กิจกรรมนะสอดรับกับหลักการ active learning มากขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราได้พูดคุยกันคือจะเป็นเรื่องของ การใช้คำถามหรือการให้โจทย์กับนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเกิดการคิดในหกขั้นของการคิดของ Bloom Taxonomy ทั้งหกขั้นเลยนะครับ
ค่ะคุณครูคะวันนี้คุณครูได้เรียนรู้จากการทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับก็ หลักๆเลยนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคกระบวนการนะครับการจัดนิเวศในชั้นเรียนที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งการจัดนิเวศชั้นเรียนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดี แล้วก็วันนี้ทางวิทยากรก็ได้นำนำหลักที่เป็นแก่นแท้ที่เป็นหัวใจของการจัดสร้างนิเวศแห่งการเรียนรู้มาให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็ทดลองนำไปปรับใช้ครับ
คุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะได้มาร่วมทำกิจกรรม กิจกรรมมีความสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้ร่วมทำกิจกรรมกับคุณครูที่มาจากหลากหลายโรงเรียนนะคะทำให้พวกเราเนี่ยมี connection กันได้พูดคุยกัน บรรยากาศมีความเป็นกันเองมากๆค่ะ
สุดยอดมาก
เต็มอิ่มค่ะ
เป๊ะปังมาก
ความรู้แน่น
สนุกดี
Enjoy มาก
เป็นกันเอง
เพิ่มทักษะ
Very good.
สุด
ยังไม่พอ
เต็มที่ค่ะ
มันสุดยอดครับ
ชื่อแต่ละ
เข้าสู่วันที่ สาม ของการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูนักออกแบบ กระบวนการเรียนรู้สร้างนิเวศการเรียนรู้ในชั้นเรียนภาษาไทย สู่ห้องเรียนแห่งความสุข เริ่มต้นวันนี้ด้วยพลังใจจากท่านดรสุธีรัตน์อารีเดชผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต สาม ที่ให้เกียรติมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา และเติมไฟให้กับคุณครูทุกคนค่ะ ต่อด้วยกิจกรรมแนวทางการดำเนินการชุมชนขยายศักยภาพ การจัดการเรียนรู้ที่ช่วยให้ครูได้แบ่งปันประสบการณ์ และต่อยอดการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ที่ยั่งยืนค่ะ ก้าวเล็กๆในวันนี้จะขยายเป็นพลังยิ่งใหญ่ เพื่อห้องเรียนภาษาไทยที่เต็มไปด้วยความสุขและความหมายค่ะ